สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะคลิปนี้พามาชมเจ้า Ducati Monster นะครับ แปดสองหนึ่ง คันนี้เป็นตัว Performance นะครับ รถเป็นตัวรถเป็นสีแดงนะครับผม รถเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ คศผลิตปี สองพันสิบแปด นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ตัว Performance นะครับผม ก็คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ากิโลนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่ กิโล เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะ อ่า เสียงประมาณนี้นะครับ ของแต่งก็จะมีประมาณนี้นะ ก็อันนี้เป็นอิตาลีนะครับ อิตาลีโบแบมโบนะฮะ อิตาลีเบอร์สิบเก้านะครับผม อ่า มีกาดหม้อน้ำนะครับ ดอกยางหน้าหลังเหลือๆนะครับ ผ้าเบรกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ระบบไฟติดติดครบหมดนะครับ คันนี้เป็นปี สิบแปด เป็นตัว Performance มี อ่า quickshift โรงงานนะครับ อันนี้เป็นท่อแต่งนะครับ ของเทอร์มินะครับผม อ่า แล้วก็มี quickshift นะฮะ มี quickshift จากโรงงานเลย แล้วอันนี้เป็นจอสีแล้วนะครับผม อ่า จอสีแล้วนะ ก็คันนี้นะครับ ย้ำอีกทีเป็น Ducati Monster แปดสองหนึ่ง นะครับ ตัว Performance นะครับ <coughs> คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด นะ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า ผ่อนอยู่ สี่พันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับ อ่า ซื้อสดก็ลดไปก่อนนะครับ สี่พัน เหลือ สองพัน เอ้ย เหลือ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ ร้านของเรานะครับ อยู่ที่ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด นะครับ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด เช่นกันครับผม เซลล์หยกนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ